ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ ทูไนท์โชว์ และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของเรายังอยู่ในออสเตรเลียอยู่นะครับคราวที่แล้วเราเดินทางมาใน
ครับ
Sydney นะครับและเราก็ได้รับประทานอาหารแสนอร่อยนะครับ
ครับผม
ครับ
คือเราได้ทานพิซซ่า
พิซซ่า
ครับ
นะฮะ
Oh my
โอ้ my
ตอนนี้
god
god
พิซซ่าเราก็ไม่ได้พิซซ่าธรรมดาเราเป็นพิซซ่าเนื้อจระเข้
อ่
ครับผม
อ่า
า แล้วก็
แล้วก็ติดตามด้วย
พิซซ่า
เนื้อ
คอโคได
จิงโจ้
อืม
นะฮะ
อ่า
พิซซ่าเนื้อจิงโจ้โอเค
แค่กระลู อ่า
อ่า
พิซซ่าเนื้อจระเข้เน่า
<laughs>
แต่ว่าเป็นธรรมดาเราบอกแล้ว
เราของจริงมา
ครับ
สี่คนที่ทำงานเนี่ยบอกอย่างหนึ่งเราไม่โกหกอะไรจริงก็บอกกันตามจริงไม่ได้มีความตั้งใจที่จะให้มันเสียนะครับแต่ว่า
ครับ
ครับ
บังเอิญไอตอนที่แช่ฟรีซแช่แข็งไว้น่ะ
ครับ
ตอนที่เราแช่เนื้อจิงโจ้เนี่ย
ครับ
มันเกิดความผิดพลาด
อ่า
นะครับ
อ่ะเนื้อจิงโจ้ไม่มีพลาดครับ
เนื้อจิงโจ้โอเคแต่เนื้อจระเข้
อ๋อตอนที่เรามีพลาด
ครับ
เกิดความผิด
อ๋อ
จระเข้
พลาด
ผิดพลาด
ไฟดับพอดีฮะ
อ่า
อาจจะเล่าจริงๆเหรอมันจะปวดใจคนดูนะ
มันดันเอาไปแช่ตู้เย็นที่ไม่มีไฟ
อ๋อ
นะครับก็เลยเรียบร้อยนะครับอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
เรายังอยู่ใน Sydney ครับ
ครับ
ครับผมเราไปเที่ยวกันต่อใน Sydney นะครับเพราะยังมีอีกหลายอย่างมากนะครับมหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ผมว่ามันเป็นมหานครรวมวัฒนธรรมจริงๆนะครับแล้วก็รวมเผ่ารวมชนชาตินะครับมาจากทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะที่ไหน
มีเผาด้วยแล้วครับ
มีเผ่าครับเพราะว่าเผ่าท้องถิ่นชื่อว่าเผ่า
Aborigine
เย้ เนี่ยฮะ
ต้องออกเสียงนะฮะ
ดูสิ
ต้องออกเสียงนะฮะ
เอออ่ะ
Aborigine
โอ้โห เออเออ
เด็กๆดูโปรดถามคุณพ่อคุณแม่และพิจารณาให้ดีนะครับ
เออ เออ
เขาชื่อ Aborigine ธรรมดาเนี่ยนะครับไม่มีละ
เออ
Aborigine ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มี
ในวันนี้นะครับเราเดินทางไปดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์เมื่อเราเงยไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นอะไรครับตึกก็แน่นอนครับแม่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเราจะเห็นหอคอยหอคอยเห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บสั่งปุ๊บกล้องขึ้นเลยเห็นไหม
ฟ้าครับ นี
แม่่ได้อย่างใจจริงๆนะฮะ
หอคอย
หอคอย Sydney ครับเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับและก็ถือว่าเป็นหอคอยที่สูงลำดับที่สองของประเทศทีเดียวนะครับตั้งอยู่บน Market Street นะครับและที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางจุดกลางของเมืองซิดนีย์ครับแต่ที่นี่นะครับที่น่าสนใจอยู่ข้างบนข้างล่างสี่ชั้นช้อปปิ้งรัว
ฮะ
ข้างบนแล้วครับเราขึ้นไปได้เลยครับเป็นหอคอยนะครับเขาบอกว่าถูกเปิดขึ้นมานะครับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ครับ
ก่อสร้างกันมาตั้งแต่ปีนะครับประมาณก่อนหน้านี้ห้าหกปีนะครับถูกสร้างขึ้น
ครับ
เพื่อเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของเมืองครับอยู่ในความสูง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรนะครับซึ่งถือว่าก็ไม่ได้สูงมากมายนะครับเฉพาะตัวหอคอยแต่ถ้ารวมเสาอากาศรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว สามร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรครับ
ครับ
ใช่
เปิด
เวลาไปนี่เสียตังค์ป่ะ
เสียตังค์ครับเปิดอย่างเป็นทางการปี
เสียตังค์ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับก็หลังจากไม่กี่ปีที่มีการก่อสร้างใช้เงินในการก่อสร้างในสมัยนั้น สามสิบหก ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียปัจจุบันคูณประมาณ สามสิบ บาทเข้าไปนะครับก็สามารถเปิดเป็นสัญลักษณ์ของเมืองได้ เมื่อคุณเข้าไปครับอย่างแรกครับ คุณจะต้องไปดูหนัง โฟร์ ดีหวนมา
อ๋อเป็นโฟร์ ดี
เป็น โฟร์ ดี ครับเขาจะเขียนว่า โฟร์ ดี อยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อเหรอเหรอ
นะครับ เพราะฉะนั้น
อุ้ยกระเด็นเนี่ยแหม
เออ
แหมอันนี้เวอร์อันนี้เวอร์
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
อันนี้
แม่
เดี๋ยวนี้
เวอร์
ข้างหลังยังหลบกันใหญ่เลยเห็นไหม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เพราะว่าเขามีเขา
โอ้ยระวังชนนะคุณณวัฒน์
เขามีเหมือนอะไรนะเออเหมือนแบบสปริงเกอร์นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า
อันนี้เนี่ยเขาทำให้ดูเลยนะท่านผู้ชมเวลาที่ใส่แล้วมันเหมือนคุณณวัฒน์ไปลอยอยู่บนกลางอากาศจริงเลย
ฝอยๆ จริงๆจริงๆมาเลยมาข้างหน้าเลยแต่ว่าเวลาลมมาเขาจะมีพัดลม
เหมือนเลยฮะเสมือนจริงทุกอย่าง ครับ แต่เวลากล้องจับนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะกล้องไม่ได้ถ่ายผ่านนะครับไม่ได้ถ่ายผ่าน
มันจะไม่ชัด
ไม่ได้ถ่านภายเลนนะ
เลนส์ ฮะ
สี่ ดี นะครับแต่ว่าถ้า สี่ ดี จริงๆเราถ่ายทอดมายังไงก็ไม่เป็น สี่ ดี อยู่แล้วเพราะว่า
นนอนชมนานไหม
เออชม สิบห้านาทีจะได้เห็นเรื่องราวของ
สิบห้านาที
Sydney และ Australia ครับหลังจากนั้นเขาจะปล่อยเราขึ้นไปบนชั้นบนนะครับเพื่อชมวิวด้านบนลงมาเรา
อืม
สวยมากนะ
จะเห็นตัวเมือง Sydney ในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอก
ครับ ครับ
เราจะเห็นสะพานอะไรครับสะพาน
ฮาร์เบอร์บริดจ์
Harbor Bridge
ถูกต้องนะครับนี่แล้วเขาจะมีกล้องส่องให้เราได้รู้ถึงแบบ
อันนี้ต้องหยอดตังค์ไหม
ต้องหยอดตังค์ครับ
ยอด
ต้องหยอดตังค์
ต้องหยอดตังค์ ทุกอย่างต้องจ่ายตังค์บินเราจะมาเยอะมากเลยนะเออเรียบร้อยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ยังบอกบอกนะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวบินจะทบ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 
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
นะ
อ๋อไม่ต้องบอกไม่ต้อง
ไม่ได้อยากฟัง
อ๋อไม่ได้อยากฟัง
เออ ถ้าใครต้องการบรรยากาศแบบคู่รักข้าวใหม่ปลามันสามารถมาดินเนอร์ใต้แสงเทียนได้
โอ้โห ที่นี่นะ
นะโพเพโพเพและพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วก็จะมีแสงเทียนให้คุณได้ดื่มด่ำกับความสุขครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรือไม่มีความทุกข์ใช่ไหม
ทำไมครับ
ทำไมครับ
เรือสำราญ
เย้
เออเนี่ยเล่นอย่างนี้
เออ
มุกมึกเวลาจะเล่นเล่นอย่างนี้โอเค
เบื่อแล้วไม่เอาเราไปดูสิ่งอื่นลงเหอะลงจากหอคอยนะ เราไปดูย่านอะไรครับย่านเดอะร็อกครับย่านเดอะร็อกนี่เป็นย่านที่คุณจะต้องไปถ้าไป Sydney ไม่ไปเดอะร็อกนี่ไม่ได้เพราะเดอะร็อกนี้มีความสำคัญคือเป็นดินแดนแห่งแรกที่คนอังกฤษนั้นมาขึ้นที่ Sydney
อ๋อ
เดอะร็อกเนี่ยไม่ค่อยเจอ Chinese ไม่เจอคนจีนไม่เจอคนเอเชียนอกจากมาซื้อของกิน
ใช่ ใช่
แต่ว่าเกือบทั้งหมดเปอร์เซ็นต์ส่วนสูง เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างชาตินะครับสีทองหมดเลย
อืม อันนี้เป็นฝรั่งหน่อย
เพราะว่าเขาจะอิ่มเอมกันนี่คือจุดแรกเริ่มของคนอังกฤษที่มาบริเวณแถบนี้ขึ้นมาแล้วก็มาอยู่เป็นดินแดนพ้นทะเลแห่งใหม่ของเขาเลยตั้งชื่อว่าเดอะร็อกปัจจุบันเป็นย่านเดินเล่นย่านกาแฟ ย่านช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆและย่านร้านอาหารตะวันตกทั้งหมด
ใช่
เขาเปิดทุกวันไหมพี่ไม่
ใช่
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันยันถึงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มแต่ร้านขายของปิดแต่ส่วนที่เหลือจะเป็น
เหรอ
terrace
เป็นร้านอาหาร
นะฮะเป็นร้านอาหารชิลๆแต่อาหารตะวันตกทั้งหมดโอเคไปหนึ่งสิ่งครับถ้าคุณไปแถบนี้คุณต้องไปให้ได้นั่นก็คือสวนสัตว์สวนสัตว์เฟสเดลนะครับคู่นี้เป็นสัตว์หายากและเป็นสัตว์ท้องถิ่นใน Australia ทั้งหมดคือสวนสัตว์ในประเทศต่างๆทั่วโลกแหละจะคล้ายๆกันมีเสือมีสิงโตมีอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าใน Australia โดยเฉพาะใน Sydney เนี่ย สวนสัตว์จะมี character หรือหน้าตาไม่เหมือนกับที่อื่น
อันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ถ้าถ้าจะไปเก็บ Sydney แล้วให้มันครบอันนี้ก็คือต้องต้องไม่พลาด
ครับ อ้าว
คือจริงๆคุณไปออสเตรเลียคุณไม่ไปเที่ยวสวนสัตว์ถือเป็นเรื่องแปลกก็แล้วกัน
ครับ
ใช่
เพราะคุณต้องไปเพราะเขามีสัตว์ที่ไม่เหมือนใครใน
อ่ะ
ใช่
โลก
ใช่
ใช่
หายากที่สุดในโลกจริงๆเพราะว่าเป็นทวีปโดดเดี่ยวอิสระ
ใช่
ครับเนื่องจากว่ามีน้ำล้อมรอบแล้วก็ไกลมากเพราะฉะนั้นสัตว์จึงไม่แปรพันธุ์และไม่มีสัตว์ผสมเป็นสัตว์แบบ
นะฮะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
นกแคส cassowary ครับดูสิ
แคสวารีครับ
ชื่อเนี่ยพูดตรงๆนะผมยังไม่ค่อยคุ้นเลย
เป็น
อุ้ย
ต้องไม่ต้องอ่าน
นกชนิดหนึ่งซึ่งถือว่าตัวใหญ่ที่สุดในโลกแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
มันเหมือนมันเหมือนหงอนมันเหมือนไดโนเสาร์
ท็อป ใช่แล้วเป็นนกที่เลือกของกิน
ใช่ ครับ
เลือกกินผลไม้ชิ้นดีเท่านั้นและของดีเท่านั้นของเน่า
ครับ แล้วก็
ของเน่าของเสียเหมือนคุณอ้อไม่กินเด็ดขาด
โอ้โห
อ๋อ
แล้วก็ดุมากนะครับ
ดุมาก
นะ
เท้ามันเนี่ยสามารถเตะเนี่ยท้องมนุษย์นี่ให้แตกขาดออกไปได้เลย
ครับ
โอ้
ครับดุมาก
เขามี เขามีจมูกในการดมกลิ่นผลไม้ทุกชิ้นนะข้างในเน่าไม่เน่าด้วยเออเขาไม่มีการเลือกเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่เห็นกินเชอร์รี่สตรอเบอรี่นี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
สุกหรือไม่สุกอืม แคสวารีนะครับ
ถ้าเผลอปั๊บเราหยิบกินได้เลยอ่ะเพราะมันของดีทั้งนั้นนะแล้ว
ไม่ได้นะโดนจับแล้วเราก็ขโมยของเขา
โอ้โห แม่แย่งกระทั่งนกอะคุณคิดดูเลย
ไม่แต่ว่าหนูหนูชอบอะไรรู้ไหมอ่ะหนู
ชอบอะไรครับ
อืม
ชอบตรงที่ว่ามันมีมันมีหงอนเหมือนเหมือนไดโนเสาร์อยู่ตัวนึงที่บินได้อ่ะ
ครับ ครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่ะมาตัวต่อไปอันนี้ทุกท่านต้องรู้จักดีครับนั่นก็คือ
หมีโคล่าอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ สัตว์ประจำประเทศของเขาเลยส่วนหนึ่งเกือบถูกแล้วจิงโจ้เอาง่ายๆจิงโจ้มีเยอะจิงโจ้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องอันนี้ทุกท่านก็ทราบไปอย่างดีแล้วถือว่าเป็นสัตว์ประจำถิ่น
จิงโจ้
คนไทยจะรู้จักจิงโจ้ว่าจิงโจ้นะฮะแต่จิงโจ้จริงๆมันมีทั้งแคนการูมีทั้งวาลาบี้มีทั้งเยอะแยะหลายแบบจิงโจ้ปีนต้นไม้ก็มีนะฮะ
ครับตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะจิงโจ้ปีนต้นไม้อะจะบ้าเหรอปีนต้นไม้ครับ
มีหลายสายพันธุ์ครับ
ครับ
มีหลายสายพันธุ์มาก
ลำตัวจะสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนนะครับบางตัวก็อาจจะสูง
อืม โอ้ยนอนเลยครับนอนเลยครับ
ว่าบางตัวก็อาจจะสูงกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีขาก็พูดง่ายๆขาพิเศษเป็นรูปตัว แอล สามารถสปริงได้ก็ทำให้กระโดดได้ไกลนะครับก็สามารถวิ่งเร็วได้จนถึงห้าสิบกิโลเมตรก็มีนะครับจิงโจ้เวลาที่วิ่งเร็วๆนะฮะตกใจมากๆอ่ะตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเขาเรียกว่า
อ่า ครับ ครับ
red อะไร red naked
neck neck
นะฮะ red neck มันเป็นตัวเหมือนกับคล้ายๆอะไรอ่ะแค่ตระกูลจิงโจ้ตัวหนึ่งแต่ว่าจะตัวเล็กกว่าลักษณะเหมือนกันก็คือยืนสองขาได้นะครับลักษณะกระโดดกระเด้งเหมือนเหมือนกันแต่จะเป็นตัวเล็กๆมีน้ำหนัก
และมีกระเป๋าหน้าท้องด้วย
ใช่ครับมีน้ำหนักเนี่ยตั้งระหว่างสามกิโลจนถึงเจ็ดกิโลใหญ่ที่สุดก็คือไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมเท่านั้น
นี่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 ไปแล้วไปแล้วโดดให้ดูดึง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 
กระดองกระแดงกระดองกระแดงกระแดงนะบางคนจะไปรวมหมดว่าเป็นจิงโจ้ไม่ใช่นะฮะ
ครับไม่ใช่
น่ารักกว่าแล้วพวกนี้จะเขาเรียกว่าสนิทกับคนง่ายกว่า
อืม
เวลาไปถ่ายรูปพวกนี้จะเข้ามาใกล้ๆ
นี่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 อันนี้นี่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะไม่ใช่หมีครับ
หมี
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้
Tasmania Devil ครับ
ครับ Tasmanian Devil ครับ
โอ้ยากมาก นะมันเป็นสัตว์ ประจำเมืองของแทสเมเนียเขาเลยนะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
สัตว์ประเภทนี้ถ้าใครไปต้องไปหาให้เจอนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นสัตว์สงวนมานานหลายปีแล้วและกำลังใกล้สูญพันธุ์เต็มทีเขาบอกว่านะฮะกำลังจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับมีประวัติว่า
ครับ
สามพัน กว่าปีที่แล้วสัตว์ตัวนี้กำเนิดขึ้นมานะครับเพราะว่าเกิดจากซากฟอสซิลฟอสซิลนะครับที่เจอรวมถึงซากประวัติศาสตร์ที่เราเคยเจอในในในถ่านหิน
ครับ
ในหินชั้นหินนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีประวัติอันยาวนานและคาดว่าจะสูญพันธุ์แน่นอนในปีคศสองพันสามสิบห้าถึงแม้จะมีการต่อสู้ทางด้านการผสมพันธุ์อย่างไรก็ตามที่นี่มีแค่สองตัวเท่านั้น
ฮะ
โอ้โหมันจะหมด
Tasmanian Devil
มันจะหมด
มันมีอยู่ที่เกาะทัสมาเนียนะครับเกาะมันชื่อทัสมาเนียนี่แหละแต่ไอตัวเนี้ยที่มันสูญพันธุ์เพราะว่าหนึ่งอาหารมันหายากนะครับเพราะว่ามนุษย์เข้าไปยุ่งกับมัน
ครับ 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 ครับ
สองนะครับโรคระบาดที่มนุษย์พาไปและสามตัวมันเองซื่อบื้อครับ
ครับ ครับ
ตัวมันเองนี่มันไม่กลัวใครเลยนะฮะมันสู้หมดทุกอย่างกัดกันเองก็ยังกัดเลยครับ
แล้วเขา เขาเป็นสัตว์ที่ดุร้ายถ้าเปรียบเทียบกับขนาดของตัวถือว่าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดในโลกถ้าเปรียบเทียบกับขนาดลำตัวอย่าไปเปรียบเทียบกับสิงโตสิงโตนะ
อืมใช่ดุร้ายมากครับ
อ่ะไปดูตัวต่อไปอันนี้ผ่านๆแล้วกันนะเป็นตุ๊กแกนะฮะ
ฮะ
ผ่านทำไมครับมันน่ารักสักขนาดนี้ดูสิครับ
ตุ๊กแก <laughs> เป็นตุ๊กแกเขามันน่าเกลียด
น่ารักมากครับ
น่ารักอะไรยะ
แกอะไรอะพี่
ดูดิ
แหยง
คุณดูเนี่ยฮะตัวน่ารักมากเลยเห็นไหมดูได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยะแหยง นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่อุ้ยอ้ายแล้วไม่เกาะข้างฝา
ฮะ ต้องอธิบายท่านผู้ชมนิดนึงก่อนนะครับสัตว์เลื้อยคลานที่ออสเตรเลียเนี่ยนะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทที่เรียกได้ว่ามีเฉพาะถิ่นจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านจะเห็นอย่างนี้ไม่เห็นที่อื่นนะครับ
ครับ ครับตุ๊กแกพันธุ์นี้อยู่กลางกลางประเทศอยู่แถบทะเลทราย
ผมถึงได้บอกใช่ผมถึงได้บอกว่าจริงๆถ้าไปออสเตรเลียอย่าลืมนะฮะเด็ดขาดเลยไปสวนสัตว์มันมีอะไรที่น่าชมเยอะแยะมากนี่คือนกเพนกวิน
ครับ ไปสวนสัตว์ ครับนะ นกเพนกวินเพนกวินมีหลายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นเพนกวินน้อย
นะครับ ครับ
นะเพนกวินน้อยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าส่วนหลังสีฟ้านะครับจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินมองเห็นได้ชัดเจน
ตัวนิดเดียวเองนะครับ
หัวจะทิ่มลงไปข้างหน้าจะโน้ม
อืม อืม
ไม่เหมือนกับเพนกวินตัวใหญ่ๆที่ไปดูที่เมลเบิร์นตัวจะตรงนะครับ
อ่าอ่าแล้วตัวเพนกวินเมลเบิร์นจะเดินจะเดินตัวตรงๆงี้เดิน
ตัวจะตรงตัวจะตรงตัวใหญ่น่าเกลียดนะนั่งลงนี่ซอมบี้
อ๋อ
นอเลยครับ
นะพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์น่ารักจะโน้มตัวไปตลอดเวลา
ตัวตัวนิดเดียวครับ
นะครับนั่นก็คืออีกหนึ่งสิ่งนะครับต่อไปนะครับเราไปดูนี่ตัวนี้คุณต้องรู้จักแน่คุณโกะตัวอะไรครับคุณไปออสเตรเลียคุณต้องเจอแน่เหมือนสัตว์สัญลักษณ์เลยคือตัววอมแบทเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับมีกระเป๋าหน้าท้องเช่นเดียวกันเป็นสัตว์ที่หายากหากินในเวลากลางคืนนะครับเป็นสัตว์ที่ตัวไม่ใหญ่มากตัวสันทัดไม่มีหางเหมือนสัตว์เหมือนหมู
อืม เหมือนหมู
ผสมหนูแล้วก็ถูกตัดหาง
เออ
เออไม่รู้จะพูดไงหางจะถูกตัดมีรอยเหมือนถูกตัดนะถามเขาว่านี่มันตัดเองหรือมันเป็นเขาบอกทุกตัวออกมาเหมือนมีรอยถูกตัดมาเป็นกรรมพันธุ์มาตั้งแต่ยุคโบราณสัตว์พวกนี้ก็เป็นสัตว์ที่หายากเช่นเดียวกันนะครับอ่ะต่อไปครับตัวสุดท้ายจะต้องรู้แน่นอนว่าเป็นตัวอะไรเมื่อสักครู่บอกมาแล้ว
โคอาล่า
โคอาล่านะครับอันนี้เป็นยังไงครับคุณสมบัติคุณโกะ
จริงๆแล้วโคอาล่าไม่ใช่หมีนะครับ
อ่ะถูกต้องนี่ไงข้อมูลมาเลยยังไงต่อฮะ
ไม่ใช่หมีครับโคอาล่าก็เป็นก็เป็น
อ่ะ
เป็น
สัตว์
ฝั่งนู้นดุ
น้ำอัดลมเป็นน้ำอัดลมที่เราดื่ม
เออ
ครับ
โคอาล่าไม่ใช่โคล่าเออ
อ๋อครับ
โคอาล่า
พูดชัดๆโคอาล่าแล้วกัน
โคล่านี่เป็นสัตว์พิเศษชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ามันวิวัฒนาการมาจนมันไม่กินอย่างอื่นนะมันกินแต่ใบของ
น่ารักนะ
ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัสเท่านั้นนะครับ
เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้องนะครับทานยูคาลิปตัสจริงๆยูคาลิปตัสเนี่ยเป็นอันตรายต่อสัตว์ทุกประเภท
ใช่ครับ
ใช่
ยกเว้น
ยกเว้นโคอาล่าเนื่องจากว่ามันกินมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ของมันแล้ว
แต่ที่มันกินขนาดนี้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ปัจจุบันนี้ก็ตามมันกินแล้วมันก็เมาครับ
ครับผม
วันๆที่ท่านเห็นมันอยู่อย่างนี้เนี่ยเพราะ
อ๋อเหรอ
เพราะ
ว่ามันเมา
มันเมาฮะ
จากฤทธิ์ของ
ยูคาลิยา
สาร ในยูคาลิปตัส
ยางยางยาง
อ๋อผมก็นึกว่าเฮ้ยน่ารักว่า
มันเชื่องไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันเมาครับ
อ๋อเมา
เขาบอกว่าโคอาล่าเนี่ยนะครับมีประวัติถึงยี่สิบล้านปีมาแล้ว
ครับ
อันนี้ผมอ่านตามตำรานะเพราะมีการค้นพบซากของมันและมีไปพิสูจน์แล้วเนี่ยนะฮะมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านปี
เนี่ยดูนะฮะเนี่ยนอนอยู่เนี่ยคุณวัด
วิวัฒนาการ วิวัฒนาการไม่ไปไหนไกลนะครับวันหนึ่งนะฮะกินแต่ยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็กินวันหนึ่งตก สองถึงห้า กิโลกรัมเฉพาะใบทำไมถึงกินเยอะขนาดนี้เพราะยูคาลิปตัสไม่มีคุณค่าทางอาหารเหลือ
อ๋อ
น้อย
น้อยมาก
น้อยน้อยครับมีน้อยมาก
เพราะถ้าไม่กินถึงห้ากิโลอาจจะไม่พอสำหรับเยียวยาลมหายใจหายใจไม่ทัน
อ๋อ
แล้วพอกินเข้าไปก็เมาครับ
นะฮะใช้เวลากินอาหารทั้งหมดไม่ต่ำกว่าวันละสิบหกชั่วโมง
ฮะ
เหลือไว้นอนกับเดินเล่นหกชั่วโมง
ใช่มันมัน
ไม่ไปไหน
โทษ
กิน
เลย
ทีแปด
ทั้งวันอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยฮะอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ชั่วโมง นะเหลือเวลาไว้เดินกันเนอะ
แล้วหันมามองนิดนึงแล้วก็บอกเฮ้ยอีกกงดีกว่า
เออ
เออ
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเชื่องช้าเนื่องจากว่าหนึ่งก็คืออาจจะมึนยางจากยูคาลิปตัสสองก็คือว่ามันเป็นธรรมชาติที่เขาจะประหยัดพลังงานให้มากที่สุด
ใช่
ใช่
อ๋อ
เท่าที่จะมากได้เพราะว่าไม่กินอย่างอื่นเลยพลังงานไม่พอ
เวลาที่ไปนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมซื้อตุ๊กตามาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตุ๊กตา
โคอาล่า
โคอาล่า
น่ารักจริงๆครับ
นะครับ
และนั่นคือเธอใช่ไหม คนที่มีไฟ ข้างขวา ตาก็โตและสวยอย่างกับนางสาวไทยโว้โว้
Hi YouTube สวัสดีครับ
อ่าอย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ทูไนท์โชว์ นะครับใน BornTvOfficial ครับ
ครับ
Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะๆครับ
Hi YouTube
Hi
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
อ่ะอะไรไง
ครับ
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
อ่ะจุดจุดทูบ